สบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคน ก็น่าก็มาฮอดเฮือนตาอ้นแหละพี่น้อง มามาขุดคุ้มเลยพี่น้อง ขุดอีกเสาหลักหัวที่ยังค้างคาวานประมาณ สี่ห้า ต้น เฮาจัดการทีมห้อยพี่น้องขุดออกไปแล้ว เหลือต้นหนึ่งพี่น้อง เหลือให้เท้ากระโตดขุด อยู่ทางหลังผมพี่น้อง ตอนนี้ครับก็ย่างมาเบิ่ง เหลือต้นหนึ่งเด้อพี่น้อง เหลือต้นหนึ่งแล้วเฮาสิขุดคุ้มแล้วเฮาสิ เฮาสิขุดคุ้มแล้วเฮาสิเทกันเปื้อนแล้วเฮาสิเอาต้นหนึ่งก่อนเด้อพี่น้อง ต้นหนึ่งแล้วเฮาสิเน่งเพียกไปใส่ต้นสุดพุ่นพี่น้อง ต้นสุดพุ่น แล้วเฮาก็สิมาไม้ระดับแล้วก็สิมาไม้ขุมพี่น้อง เอาระดับแล้วสิมาไม้ขุมแต่ละขุมแต่ละขุมแล้วก็เฮาก็ ขุดไปตามที่เฮาไม้พี่น้อง รถ สบายดีสินะ
สบายดีอีกครั้ง
<laughs> เพิ่นมาสบายดีตลอดพี่น้องเห็นหน้ากันหน้า
ไป
ครอบครัวสบายดีพี่น้อง ขนมพี่น้อง ให้กระโตดให้บ่าวโตดซิมเบิ่ง <laughs> โตดกินน้ำมา <laughs> กินน้ำ <laughs> เปลี่ยนมาทีมทีมรถทีมรถเปลี่ยนอะไร
บ่กินบ่
มาก่อน เมื่อยกับบ่ได้บังคับกันพี่น้อง
อืม
พอโน่พอม่วนแล้วก็ มันก็ต้มขนมไป กินนมแล้วเพิ่นยิ้มว่าคือเด็กน้อยว่ะคือผู้ใหญ่ให้เด็กน้อยนะพี่น้อง เมื่อยแล้วก็พักผ่อนบ่เฮาบ่ได้บังคับกันเด้อพี่น้อง เพราะเฮ็ดเวียก เมื่อยแล้วไป เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ไปตลอดบางเทื่อเขาก็หงุดหงิดเขาเมื่อยพี่น้อง เมื่อยก็พักผ่อนหยุดก็บ่ได้บังคับกันพี่น้อง เมื่อยแล้วก็พักผ่อนกินน้ำกินในพอเซาเมื่อยแล้วก็ลุยต่อพี่น้อง ตอนนี้ก็พักผ่อนกินขนมก่อนพี่น้อง <laughs> เอ็มร้อยคนละขวดแล้วเนาะ
อืม
เอ็มร้อยกับคนละขวดเลย กินขนมพี่น้อง
ตอนเที่ยงๆเอาสปอนเซอร์อีกเพิ่นว่า
ฮะ จากบ่เออให้ให้พี่นางโตซื้อให้ดอก เพิ่นกำลัง บัดแล้วเพิ่นก็ไปสั่งปูนสั่งหยังพี่น้อง สั่งปูนแล้วก็สั่งเหล็กที่เฮาสิมาเฮ็ดหัว แล้วก็สิซื้อถุงมือแหน่ที่ว่า เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่ากะหน้าใส่ถุงมือนะกะหน้า แต่ก็ ใส่ถุงมือใส่ถุงขายาว ถุงมือกับ ช่วงงานขึ้นเฮือนใหม่บักหลายคู่พี่น้องแต่เขาจักเอาไปใส่เบิด มันบ่เห็นเลย ได้น้องมาเฮ็ดเวียกก็มีผู้หยอกนำพี่น้องแต่ก็น่าเฮ็ดผู้เดียวก็สิเหงาๆจักหน่อยพี่น้องเพราะว่าบ่มีคนหยอกนำ เฮาเอาออกมันก็สิโล่งเลยพี่น้องมัน
สบายดีพี่น้อง
เจ้ากำลังสิไปหยัง
เอาจะบอกให้ข่อยไปสั่งปูนเนาะ
สั่งปูนแล้วกับหยังอีก ปูนกับเหล็กเนาะ
อย่างละห้าสอบบ่
ติ้งสองปองนั่นแหละ เท่านั้นละ เหล็กสิบเซนสั่งมาเลยเหล็กนะเขามาส่ง เอาเหล็กขึ้นมาเลยสิบเซน
จ้า
ปูนสิบสอบ เด้อ
จ้า
ชาเด้อพี่น้อง จะอด ไปก่อน <laughs> พอวันมัน ถ่ายเอาแต่ที่หักตัวเองบ่เดี๋ยวเป็นไงพี่น้อง <laughs>
ยัน ยันบ่พุ่งบ่ บ่
หืม เออครับ ตอนนี้เพิ่นก็แบกซอสแล้วขวบไปแล้วพี่น้อง ได้กระโตดและซอยพี่น้อง เสามันบ่ได้หนักๆเด้อพี่น้องบ่แม่นบ่ได้เบาๆเด้อพี่น้อง สี่สิบโลพู้นเด้อ ก็น่าก็ยกไปอยู่ ยกไฟแล้วบ่เป็นมือกล้อง ก็เลยเป็นมือกล้องก็เหลือ สองสาม ต้นละ ให้กระโตดยก เอิ้นกระโตดก็ได้ เอิ้น เค ทู ก็ได้เด้อพี่น้อง <laughs>
ว่าไป
เอิ้น เค ทู ก็ได้ เค ทู <laughs> ไปเลยแล้วต้นหนึ่งต้นจัดการเลย ไม้ต้นบ่ไม้ไหนไว้เล่าดังไผ่ซะมันดอก เฮ็ดปืนโค่นให้บางเถื่อเราอยากจีมันจีหยังก็เอาตัวนั้น อ่ะต้นสุดท้าย เปิดนี่ครับ กินน้ำเย็นๆก่อน พักผ่อนหน่อยหนึ่ง แล้วขุดขุม ขุดขุมแล้วก็สมปูนประมาณรถหนึ่งเทกันเปื้อนแล้วเอาขุมลง เอาขุมลงแล้วตั้งเสา น้องก็มาเยี่ยม
สบายดีพี่น้อง
หากับมาฮอดเด้อพี่น้อง
มาฮอตที่นี่แหละพี่น้อง
เอ่อ
ใครได้แต่ว่าเราขับไวพอนี่แป๊บเดียวฮอด
มาแต่มหาไซบ่สาวน้อง
โอ้ เอามาแต่ท่าเดือแหละ
โอ้ <laughs> ท่าเดือ
บอกนะ
สาวอ้นเนาะมหาไซเนาะ
เฮ็ดพิการว้าวถามลอกๆแรกๆอีกบ่นะ
เออ ไปก็มาเยี่ยมอีกเทื่อนึงเนาะ
ฮอดใส่ลามาร์กโอ้มาร์กออกไปแล้วเนาะ
โทรนำไปโอน
แม่น
ฮอดอะไรเด้
ส่วนเฮาก็ไปขุดคุ้มต่อพี่น้องพักผ่อนหน่อยหนึ่ง เค ทู <laughs> ขุดคุ้ม
พุดคุ้มแบบคุ้มเด็กเส้น คุ้มใหญ่วะ
อ้ายกรรมกรกระจอกแล้วอ่ะขุดคุ้มแล้ว
เอาจกผมมาขุดนี่
บ่เสียมแล้ว จัดการเลย เร็วๆ
ไม่ได้ละ
คุ้มพี่น้อง จึก จับ ตด แล้วหายังมาตักแต่ตด
อืมอืม
หาตักตีนขึ้น เราจึงขุดตัวตักไป ขุดอันนั้น ตีนเสามันทำไรวะ ประมาณสามสิบคูณสามสิบป่ะวะ สี่สิบคูณสี่สิบแล้วเนาะ สี่สิบคูณสี่สิบ
สบายดีพี่น้องวันนี้สาวน้องก็มาจับก๊อกให้บ้าวนะเลยพี่น้อง เพิ่นผสมปูนเป็นมือมือกล้องให้เพิ่นโอ้พักแล้วหนนะตาเซบรีเนาะ สบายดีสาวน้องนัด <laughs> มาผู้เดียวมาห้องบางหนึ่งนี่แหละบ้าวนาเพิ่นกำลังผสมปูน พี่น้อง เพิ่นสิสิเทเหรอวะเซเถ่าบ่ เพิ่นสิผสมปูนเพิ่นสิเซเถ่าพี่น้องโอ้เพิ่นไปเอาหินกับน้องชายเพิ่นอยู่ ดอกไม้นี่ก็งามแท้งามว่าเนาะพี่น้อง โอ้นบอกมาปลูกหลายๆเนี่ย นี่ น้องนัทเทือนเจ้ามีบ่ดอกอันนี้ งามเนาะดอกอันนี้เนาะ โอ้ ตอนนี้ก็ กำลังผสมน้ำใส่พี่น้องมาไว้เนาะเขาห้องว่ามา มาปูนมาทรายมากี่หิน <laughs> ตอนนี้ว่าน้ากระซีดแล้วพี่น้องแบบ บ่ให้น้ำออกมาดิบ่ฮู้
ฮะ
เออ ซีดใส่แล้วพี่น้อง ซีดรถเข็นแน่ว่าซาน รถเข็นก็ยังอาบน้ำว่าซาน <laughs> ใช้งานหลายอาบน้ำรถเข็นกะ โอ้สูตรเพิ่นเนาะบ่ฮู้ได้นี่ ซีดสาวซีดอันนั้นพร้อม ถ้าเบิ่งตอนเพิ่นเทเด้อพี่น้อง ตอนนี้ก็เพิ่นก็สิผสมเด้อพี่น้องวันนี้ มานะสิผสมแล้ว
น้องไปตักน้ำก่อนพี่น้อง
<laughs> ยังไปตักน้ำอยู่ โอ้กองเบานะนี่กันสั้นเนี่ยเนาะเบานะ
อันอันเดือน
เออ คักเนาะ ซื้อกับของค่อยอันนี้ของเจ้านี่ฮักกันสั้นเฉย
มันออกใหม่ละ
ถ้าสิว่านำมาทันโทรศัพท์เนาะเบานะ
เออ
นำมาทันว่าโทรศัพท์
เออ
ก็มาเพิ่น iPhone กันอยู่นี่ iPhone สิบสอง Max Pro Mo Pack เพียงเพิ่น
ออกใหม่ตลอด
เออราคาสามสี่หมื่นโอ้มีปัญญาซื้อแล้วพอสามสี่หมื่นแล้ว
เขานำรุ่นบ่ทันเนาะ
แมน
เงินบ่หลายดิ
คะแนนเขาเอารุ่นดีแล้วพ่อนะ
แม่
ไซส์นี่ พี่น้อง ตอนนี้บ่าวนะกำลังผสมปูนแล้วพี่น้อง
สวมใส่ล้อดีพี่น้องโทษเนาะ
ผสมเซโร่เอาเด้อเพิ่นว่า
บ่บ่บ่ใส่ล้อไปก่อน
ทองน้ำเซโร่เลยเพิ่นว่า โอ้คักคักคัก
อืม
เกี่ยวกับอันเครื่องเครื่องผสมปูนเลยเนาะ
อืม
เฮ็ดนี่เนาะทันสมัยขนาดหัวนี่
ก็ผสมมันเลย
มันธรรมดาได้สร้างละ คันสร้างละหัวบ่ทันสมัยนะหัว หัวสุดยอด ประดิษฐ์ด้วยด้วยสมองตัวเองอีกอย่างนี้ก็ได้
อืม
อ่า อันนี้พี่น้องเพิ่นจะไปเทแล้วบัดนี้ฮะ
เหมือนก็
หินบ่หลายเพิ่นบอก
โอ้ยเอาก่อน
น้ำยังหลายอยู่ได้ หมดก่อน เอ้ยอ้นว่าว่าน้าอย่าแกล้งเบ้ายังก่อนนี่ เบ้ายังก่อน เบ้ากะกระโตด <laughs>
เฮ็ดคู่ก็ได้
เออเจนทูนะเออคืออยู่ได้เฮ้ย เจนทู เจนทูผู้บ่าวใส่มองน่ะคืออยู่ได้
บ่เคบ่ตัวเคตัวตัวทูพี่น้อง
เค ทู บ่แม่น เจ ทู บ่
บ่
น้ำเป่งเอาก็ได้ยังให้น้องหิวก็ไกล
<laughs> เพิ่นจะใส่งานน้องเพิ่นเด้ออ้น <laughs> เอ้ยอ้นมาฮดพักกันแล้วพี่น้องไว้นี่เออฮดดอกไม้นี่เฮาเอาดอกอันนี้แพงมางามนะเจ้าผมเอาปลูกหลายเฮาเอา
แม่รู้เรื่อง
เอ้ยอ้นกับเจ้าว่าฮักก็ออกแล้วไปไปไปใส่กระคืนนะ เออ เอาให้กระเจ้าอยู่น้ำบ้านกระเจ้าปลูกให้กระเจ้าฮักออกแล้วกระเจ้าก็ไปเสียบใส่ มักม่วงนี่ก็อีกปีหน้าก็ได้กินมักม่วงนี่ก็ เออ ฮะ เทวันนี้ก็จะเอาไปทอดกันแล้วพี่น้องวันนี้ครับเบิ้ง เบานะ ตอนนี้กะเพิ่นสิทอกแล้วพี่น้องพอผมทอกลงแล้วโอ้คักขนาดเลย อันลุมลุมทอก นี่บ่าวนากับสองคนที่เพิ่นกับน้องชายเพิ่นกำลังโยเสาลงหลุมพี่น้อง
เสามาตั้งกับพี่น้อง
เสามาตั้งเพิ่นว่า
ตัวมันเป็นเสาแจสุดเราก็ต้องตั้งก่อน
โอ้บ่ฮู้ดอกเฮาเฮาอธิบายไปโลด <laughs> วันนี้เอาเสาลงตึม
ตั้งเลย อืม
เรียบร้อย
ตอนนี้เขาก็เทเลย
เทลงบัดนี้ ครึ่งบ่
ยึดโต๊ะโต๊ะเอาไม้มางัดมันที่แจ๊ด
แปลงให้มันซื่อได้เฮ้ย เรียบร้อยแล้วพี่น้อง
พูดดิ ไม้มางัดด้วยนะ ผู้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 
จับระดับเอาความเที่ยงเด้อพี่น้องบัดนี้ คักเนาะอันจะระดับนี่กะ บ่มีเสือกตะกี้เอาเสือกเออนั่นนั่นเนาะเฮ็ดเอา
นี่
เอาดิ่ง
ได้พี่น้อง
เอาบัดนี้พระพี่ละน้องเด้อบ่นะบัดนี้ได้ละ
คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกาหน้าตาอ้นเด้อพี่น้องแล้วก็ช่องของลุงคนน่ารัก สาวน้อมพาแซ่บได้ที่ถือเป็นมือกล้องให้มัน
<laughs> ลุงตะพาเมนเรื่องเดียวเนาะ
แม่
บ๊ายบายขอขอบใจ สวัสดี